เพิ่นไปทำเรื่อง เงินที่ว่าตายกันแหละสองเท่าที่ว่า
โอ้
พวก
ครับพี่น้องครับ
เขาอยู่นี่หลายคนพวกทำเรื่องทำอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ตอนนี้เข้ามา บ้านพ่อชาลีครับผมเสียงอิสาน อ๋อนี่บ่บ้านเพิ่นน่ะ นี่ฮะบ้านเพิ่นฮะ
โอ้ได้กินหอม พอดีเพิ่นจะใต้อันนี้สักนิดนึงจะค่อยออกไปพักข้างนอกมาผ้าเขามัน
สวัสดีครับสวัสดีครับขออย่าทายเด้อ ครับป้าว่าอย่างไร นี่บ่บ้านพ่อชาลีโอ
จ้ามันก็ดีมันก็ดีตลก
้ ครับผม
เสียงอิสานเล่าอะไร
อืม
เมียเราเสีย
ครับ
ไม่ป้า ต้อยบ่ เป็นบ่แม่คนตายแม่ต้อยเนาะ
แม่นครับ แม่ต้อย
โอ้ ครับ โอ้เพิ่งกำลังจัดดอกไม้อยู่บ่นี่
เตรียมดอกไม้ประดับ
อ๋อ ครับงานพอหลอดหัวตะแล้วเนาะ
ก็
มาต่อกันอีก อ๋อ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นจัดดอกไม้อยู่ฮะ
เป็นป้าแล้ว อยู่อัน ผมว่าจะออกคนพักเนี่ยยังวัดเดี๋ยว อันวัดจะนี่มันถึงเราโทรหาผมเลย
ขออนุญาตเด้อ นี่ครับอันแม่ต้อยฮะ
เป็นวัดผม โอเคเพราะว่ากลับมาผมมุ่งมาแกโทรหาผม
นี่ครับ มันเอา ศพมาไว้บ้านครับไว้สวดอภิธรรม พ่อชาลีบ่อยู่บ่ครับนี่
บ่อยู่ไปในเมือง
โอ้ไปในเมืองเนาะ เสี่ยวศพไว้จักมือครับนี่ สวด อ๋อหน้าสีขาวเนาะ โอ้
เรื่องมันมีบ่
นี่ครับ
ตอนขนของไปตอนนั้น
เพิ่นก็สวดอภิธรรมอยู่บ้านเนี่ยแหละนะ
เห็นมีวิ่ง
จะชอบมันบ่จะคนดีจะได้บอก
อืม นี่ครับ
ถามไปก็ได้เป็นครับ
ครับสวัสดีครับผม
ไอ้นั่นอยู่บนทำ
ครับผม จากช่อง YouTube
ต้องสอบถามกันก็ได้มีแต่แนว
เป็นจังไดเนาะ พอดีประสานมาทางพ่อชาลีเอาล่ะ
ครับ
เพิ่นจังได๋บัดนี้ข่าวว่าแม่ต้อยเสีย สิสวดอภิธรรมจักมื้อครับนี่
ครับ 3 คืนครับผมคืนวันที่19คืนวันที่20คืนวันที่21ครับผม
อ๋อมื้ออื่น
ก็จะไปฌาปนกิจวันที่22ครับ
อ๋อที่22 ฌาปนกิจ
ครับที่วัดบ้านของเฮานี่แหละครับ
อ๋อ
เพิ่งเสียเมื่อวานนี่ตอนเช้าครับผม
โอ
ตอน้เช้า
ครับได้ยินข่าวอยู่
ก็เลย พาพ่อชาลีไป เดินเรื่องเอาศพออกมาครับ
ครับ เมื่อวานนี่เห็นเพิ่นอยู่เฮียนแม่นกอยู่ เพิ่นก็ว่าโอ้ยข้อยก็ละว่าแม่ต้อยสิไปก่อนพ่อหลอดไปก่อนซะเนาะเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ห่วงแต่แม่ต้อยล่ะเพิ่นว่า
ครับ
บัดเพิ่นพอข้าวเพิ่นไป ส่งสการ ทางพ่อหลอดเรียบร้อยแล้วยามมื้อเช้าได้ยินข่าว
ครับ
ว่าแม่ต้อยเสียแล้ว
ครับ
<laughs> นี่แหละครับก็เลยเนี่ยมาเบิ่งมานี่แหละมา
ครับ
นี่แหละแสดงความ อาลัยแสดงความเสียใจนำนี่แหละ
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ ทุกท่านล่ะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับหลายๆท่านก็ได้ แสดงความเสียใจแสดงความอาลัยกับแม่ต้อย แต่ผมก็แนะนำ ตัวแทนของพ่อชาลีเพราะว่ามื้อนี้พ่อชาลีบ่อยู่บ้าน เพิ่นไปเดินเรื่อง เรื่องเงินสงเคราะห์ของ ตรงนั้นตรงนี้ที่เพิ่นได้ทำประกันเอาไว้นะครับผม
ครับ
ก็เลย พอดีผมก็มา ดูแลอีหยังถ่าอยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับผม
ก็สิมี พี่น้องจากหลายๆบ้านหลายๆอำเภอจังหวัดที่กำลังเดินทางมาอยู่เดี๋ยวนี้ก็มีหลายครับมาจากสกลนครก็มีนะครับมาจาก ต่างๆนะครับก็กำลังเดินทางเข้ามาอยู่ตอนนี้ครับผม
ครับผม โอ้เพิ่นพ่อชาลีนี่มีลูกจักคนครับ
มีสองคนครับผม
มีสองคนเนาะ
ครับ
โอ้ แต่ว่าก็ได้ไผได้เคยกันหมดละ
ครับ
เอาซั่นนะขอบรบกวนเท่านี้ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมอ่ะเบิ่งบรรยากาศบ้านพ่อชาลีไปก่อนครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ฮะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเพิ่นกำลังจัดดอกไม้ นะครับแล้วก็ ฌาปนกิจกับวันที่22เพิ่นว่า
ท้ายทับมัน
นี่ฮะ
อยู่นำกันนั่งคุยกันอยู่หมู่บ้านว่า
รายการเอกสารต่างๆมาตรวจสอบหนี้สินอยู่นี่แล้วก็ได้ค่อย
นี่ฮะหลังบ้านพ่อชาลี หน้าบ้านก็สิมีเต็นท์นี่แหละครับผม มันกางเต็นท์ไว้ต้อนรับ พี่ต้อนรับน้อง นะครับ หลังบ้านก็สิมีโรงครัวนี่แหละฮะ ข้างในก็ เป็นหม้องสวดอภิธรรมนะก็สิสวดอภิธรรม3คืนนะครับ ฌาปนกิจกับวันที่22เพิ่นว่า
เข้าน้ำกันครับผม ผมก็
มันน้องตาใกล้ครับผม ผมก็เพิ่งมาฮอดเนาะตำบล หยังนี่ หมู่4นะ มันน้องตาใกล้ นะ บ่ไกลจากตัวอุดรดอก
กินข้าวน้ำกันครับผมกินข้าวน้ำกันครับเชิญครับ
เอ้า
แล้วก็มาจากบ้านพุ่นล่ะ
ไปน้ำเลย
กินเลยครับผม กินมาจากบ้านตลอดเนี่ยนกเรา ครับ เราก็เดินทางมาถามอย่างเดียวว่าเลี้ยวร้านหนักค่ายทหารกันเลี้ยวถามมันเลี้ยวทางรถไฟเลี้ยวไป ผมเคยมาเห็นในงานในการพบกันอยู่
อ่ะนี่ครับกำลังจัดดอกไม้กำลังเตรียมงานครับ นะหน้าบ้านเป็นกระจุดธูปจุดเทียนนะครับ ไว้อะไรนะครับ ตามพิธีการทางความเชื่อ นะครับทางศาสนาเนาะมื้อแลงก็สิมีสวดอภิธรรมนะครับ นะอยู่บ้านเพิ่นนี่นะครับ วันที่ 22 เนาะก็สิมี งานฌาปนกิจศพนะครับ เอานี่แหละครับพี่น้องครับมา แวะมาบ้านพ่อชาลีต่อครับมาถ่ายบรรยากาศงานสวดอภิธรรมเนาะหรืองานศพของแม่ต้อยซึ่งเป็นภรรยาของพ่อชาลี ได้เสียชีวิตลงเมื่อ เมื่อวานนี่ครับวันที่19นะครับนะ19ตอนเช้านะ มื้อนี้เพิ่นก็เอาศพมา เตรียมไว้ที่บ้านนะครับ รอสวดอภิธรรมยามมื้อแลงเนาะ นะครับเอาจังได๋ก็สิ ถ่ายเบิ่งครับมีความคืบหน้าจังไดก็ได้นะครับวันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศบ้าน พ่อชาลีไปก่อนครับพี่น้องอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจกับพ่อชาลีเสียงอิสานเด้อและก็ช่องมานาสตอรี่ครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผม